อ่ะมาดูกันที่ทีมสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษกันบ้างนะครับในค่ำคืนนี้นะพวกเขาก็มีคิวที่จะลงเตะอุ่นเครื่องกับออสเตรเลียนะครับนะฮะก็มีรายงานว่าแฮร์รี่เคนนั้นก็จะลงเป็นหัวหอกตัวเป้าเลยนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับคนนี้จูดเบลลิงแฮมผลงานกำลังดีวันดีคืนให้กับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับความพร้อมในเกมนี้เนี่ยนะครับเกเรตเซาเกตเทรนเนอร์ของทีมเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานบุคาโยซาก้าที่บาดเจ็บจนต้องถอนตัวออกไปได้นะครับแต่ก็ไม่ได้เรียกใครมาแทนที่นะครับรวมไปถึงเบนชีเวล
อืม ใช่
ลุคชอ ริสเจมส์ คอลัมวิลสัน เอเบเรซี่ เอเซ่ และไทรอนมิงส์ที่บาดเจ็บเช่นกัน แต่ก็มีข่าวดีเมื่อคายวอลเกอร์กลับมาร่วมฝึกซ้อมได้แล้วนะครับ ส่วนการจัดทัพคาดว่าเซาเกตจะมาในระบบ 4-2-3-1 ตามสไตล์ที่เขาถนัดโดยที่แฮร์รี่เคนจะได้ออกสตาร์ทเป็นหัวหอกตัวเป้านะครับ
อืม
พร้อมกับมีฟิลโฟเดน
อืม
จูดเบลลิงแฮม และเจมส์แมดิสันคอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านออสเตรเลียไม่ชนะใครมา 3 เกมติดในเกมอุ่นเครื่องหลังเสมอกับเม็กซิโก 2-2 ในนัดกระชับมิตรล่าสุด สภาพทีมเกมนี้เกรแฮมอาโนเทรนเนอร์ของทีมเนี่ยจะไม่มีไรลี่แม็กกรีที่บาดเจ็บจนต้องถอนตัวออกไป และได้เรียกตัวไอเดนโอนิลเข้ามาแทนที่นะครับ ส่วนการจัดทัพคาดว่าอาโนจะมาในระบบเดียวกันนะครับ 4-2-3-1 มิเชลดุกจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าพร้อมกับมีมาตินบอย
อืม
มาซิโมลูอันโกและเอเวอร์มาบิลคอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังนะครับนะก็เป็นเกมกระชับมิตรของทีมชาติอังกฤษในค่ำคืนนี้นะครับเตะในเวลาตี
อืม ค่ะ
1:45 นาที
โอ้โฮค่ะ
นะครับ นะฮะส่วนฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับก็ยังคงมีเตะกันหลายคู่เหมือนเช่นเคยนะครับโดยเกม
ใช่
ค่ะ
ที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยมันจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้นอกจากฮอลแลนด์เปิดรังเจอกับทางฝรั่งเศสนะครับนะสองทีมยักษ์ใหญ่เจอกันเลยนะครับเตะกันที่โยฮันครัฟอารีนาในกรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับฮอลแลนด์ของกุซูรโนคูมันผลงานในรายการนี้ยอดเยี่ยมนะครับล่าสุดบุกไปเบียดเอาชนะไอร์แลนด์มา
อื้อฮือ ค่ะ
2-1 ถือเป็นการคว้าชัยชนะในศึกยูโร รอบคัดเลือก 3 เกมติดนะครับความพร้อมในเกมนี้คูมันมีปัญหาในการจัดทัพพอสมควรพวกแกนหลักอย่างมัตไทเดลิกสเวนบอตมันแฟรงกี้เดยองเมฟิสเดปายและโคดี้กักโปล้วนและแต่เจออาการบาดเจ็บมาจากสโมสรด้วยกันทั้งหมด
ครับ
อืม
นะเช่นเดียวกันกับทางสตีเฟนเบิร์กฮุยโนอาลังมาร์คฟรเคนไทเรลมาเลเซียและเทิร์นคุปไมเนอร์ ต่างก็ไม่พร้อมใช้งานทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงสเตเฟนเบิร์กไฮส์ก็เจ็บแจ้งถอนตัวเพิ่มเติมไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับอดีตนายใหญ่ของบาร์เซโลนาได้เรียกเอียนมาเซนแบ็กซ้ายจากทีมรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีเข้ามาติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับส่วนพวกตัวสำคัญที่เหลืออย่างเฟอร์จิลฟานไดนาธานาเก้เดเซลดุมฟรีสดาลีบลินและวาลเวกฮอสต่างก็พร้อมลงสนามนะครับวาลเวกฮอสเขาชอบยิงประตูในนามทีมชาตินะกองหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยมาอยู่กับแมนยูในฐานะนักเตะยืมตัว
อืม ค่ะ
ไม่ไหวเลย
นะครับ
พอไม่ไหวเลย
เป็นไงคะ
ใช่
พี่แบนส่ายหัวเลยอะเออ
นะแต่พอเขามาเล่นให้กับทีมชาติ
พอกลับไปทีมชาติอาจจะแบบนะยิง
ใช่เขาชอบยิงได้นะครับเอามาดูกันที่ความพร้อมของฝรั่งเศสกันบ้างกันนะครับนะฝรั่งเศสของกุนซือดิเดียเดชองพาทีมคว้าชัยชนะรวดมาทุกนัดในรายการนี้ทำให้ทัพฝรั่งเศสเนี่ยเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม
อืม
B นะครับมี 15 แต้มเต็มแต่เกมล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้เยอรมัน 1-2 เกมนี้เดเด้ จะไร้เงาบรรดากองหลังอย่างวิลเลียมซาลิบา ดาโยอุปาเมกาโน ชูสกุนเดและอักเซลดีซาซี่ที่ถอนตัวไปทั้งหมดเนื่องจากว่าได้รับบาดเจ็บนะครับทำให้
ครับ
เดชองเนี่ยก็ได้เรียกตัวมาโลกุสโตแล้วก็ชองแกล็กโตดิโบสองกองหลังดาวรุ่งเข้ามาแทนที่
ค่ะ อืม
ขณะที่ปอป็อกบาที่ก่อนหน้านี้หายหน้าหายตาจากทีมชาติไปนานเนื่องจากบาดเจ็บเพิ่งจะมีปัญหาอีกรอบเมื่อตรวจพบสารกระตุ้นรอบใหม่ออกมาเป็นบวกคาดว่ากองกลางจากยูเวนตุสรายนี้มีสิทธิ์โดนแบนนานเลยนะครับ
อ๋อ
2-4 ปี
ป็อกบานี่โอ้โหเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ
ใช่ คือดูแล้วพ้นแบนมาเนี่ยอาจจะแขวนสตั๊ดเลย
ไม่เคยแบบ โอ้ขนาดนั้นเลย
นะ ใช่นะคือ <laughs> ดูแล้วน่าจะโดนไม่น้อยอ่ะ
ก็ 2-4 ปีอ่ะคุณผู้ชมนะเออ
นะ
จะไปเตะซาอุก็ดูไงไกลอยู่นะ
โอ้โหกลับมาผมว่าคงไม่มีสภาพแล้วล่ะ
ไม่ได้อีกอะ
กลับมาถ้าโดน4 ปีนะ
เออ
จริงนะ
นะส่วนพวกแกนหลักรายอื่นอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิเวียชิรูผู้รักษาประตูเอ้ยไม่ใช่กองหน้าสิ
ค่ะ อืม
อืมกองหน้ากองหน้าชีลู
นะ
เออ
ที่เพิ่งจะสวมบทผู้รักษาประตูช่วยต้นสังกัดเอซีมิลานเก็บคลีนชีทในเซเรียอาอิตาลีเกมล่าสุดนะครับรวมไปถึงเคเลียนเอ็มบัปเป้และอองตวนกริสมันต่างก็พร้อมลงสนามทั้งสิ้นนะกลุ่มนี้ฝรั่งเศสนะเป็นจ่าฝูงถ้าหากว่า
อืม
อืม
บุกไปชนะฮอลแลนด์ในวันนี้ได้โอกาสเข้ารอบจะเยอะยิ่งกว่าเดิม
ค่ะ ก็ตอนนี้ได้
ใช่นะ
นะครับ
15แต้มแล้วอ่ะห่างเยอะ
แต้มห่างเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่นะครับอ่ะต่อไปนะครับโปรตุเกส
ค่ะ อืม
เจอกับสโลวาเกียนะครับโปรตุเกสของพี่โดนะ
อ่าฮะ
ใช
ให้สาวส่วยอย่างน้องกุ๊กกิ๊กอ่านดีกว่า
ได้เลยนะคะโปรตุเกสของพี่โดนะทีมฝอยทองนี่ผลงานสุดยอดเลยนะเพราะว่าชนะมา 6 นัดรวดในรอบคัดเลือกเนี่ยก็นำเป็นจ่าฝูงนะคะของกลุ่มสภาพทีมในตอนนี้
เออ
โรแบโต มาร์ติเนสนะคะเทรนเนอร์ของโปรตุเกสเขาก็จะไม่มีราฟาเอล เกเรโยนะคะแบ็กซ้ายจากไบเอิร์นมิวนิกที่บาดเจ็บแต่ก็มีข่าวดีมาแทนสำหรับแฟนคลับสาวๆ อย่างดิฉัน เพราะว่าพี่โดของเรานะคะคริสเตียโนโรนัลโดกัปตันทีมเนี่ยจะพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวจริงได้ ในแดนกลางเนี่ยก็มีวางวิตินยาประสานงานกับชูอัลปาลินยานะคะแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันส์3แนวรุกเนี่ยจะใช้ แบร์นาโดซินวานะคะคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ดิโอโกโชตานะคะเป็น 3 แนวรุกนะคะส่วนสโลวาเกียเนี่ยนะคะก็ฟอร์มดีเช่นเดียวกันเพราะว่านัดล่าสุดไปถล่มลิกเทนสไตน์3-0 นะคะทำให้ชนะมา 4 จาก 6 เกมในรอบคัดเลือก สภาพทีมในตอนนี้ค่ะก็มีฟรานเชสโกคันโซนาซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของสโลวาเกียเขาเรียกนักเตะมาถึง 29 คนในการลงเล่นพบโปรตุเกสและลักเซมเบิร์กเดือนนี้นำทัพมาโดยมิลานสคริเนียนะคะกัปตันทีมจากเปเอเช การจัดทัพแดนกลางจะมีออนเดรดูด้านะคะคุมเกมร่วมกันกับสตานิสลาฟโลบอตกานะคะแล้วก็มีลาซิโอเบเนส3แนวรุกมีวางโรเบิร์ตมาร์คค่ะโรเบิร์ตโบเซนิกแล้วก็ลูคัสฮาราสลินค่ะซึ่งก็ถือว่า ชนะกันมาเนี่ยอย่างสโลวาเกียเนี่ยโอ้โห 3-0 นะจากลิกเทนสไตน์ชนะมา 4 จาก 6 เกมในขณะที่ทางฝั่งโปรตุเกสก็ชนะมา 6 นัดรวดเลยนะคะ
ผลงานโปรตุเกส
ตอนนี้โปรตุเกสก็ขึ้นนำอยู่นะเป็นจ่าฝูงนะ18
ใช่
แต้มนะคะโอ้โห
โอ้โหทิ้งริ้วเลย
ก็ทิ้งห่างอยู่นะเพราะว่าที่2สโลวาเกียนี่13 แต้ม
คิดว่าวันนี้โดยิงไหม
คิดว่ายิง เพราะว่าพี่โดต้องอั้นมา พี่โดต้องอยากยิง
เออ
นะคะ
นะมีพี่โดมาเนี่ยเขาบอกว่าสบายไป 8 อย่างเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ อีกคู่หนึ่งน่าดูเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 รอบคัดเลือกในกลุ่ม F นะครับในค่ำคืนวันนี้ตี
ค่ะ
1:45 ออสเตรียเจอกับเบลเยียมนะครับที่สนามแอนแอปเปิลสตาดิโอนนะครับที่ออสเตรียนะครับ ออสเตรียในตอนนี้ต้องถือว่าผลงานในการคัดเลือกยูโรเนี่ยถือว่าทำได้ตามเป้าที่วางเอาไว้นะครับก็มี 13 คะแนนจากการลงแข่งขัน 5 เกมในนัดแรกก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแม้ว่าจะรั้งอันดับ 2 ก็ตามทีนะครับเป็นรองเพียงแค่เบลเยียมเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของประตูได้เสียนะครับเพราะว่าแต้มเนี่ยเท่ากันนะครับสภาพทีมของออสเตรียในตอนนี้จะขาดตัวหลักอย่างดาวิดอาลาบ้าลงไม่ได้นะครับสเตฟานฮอสนะครับก็ลงไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าขุมกำลังนะฮะโดยส่วนรวมแล้วก็ยังถือว่ายังตัวหลักๆก็ยังอยู่ยังเยอะว่าอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยอเล็กซานเดอร์ชราเกอร์นะครับแถมฟิลิปลินฮาร์ดนะครับเควินดันโซนะครับก็พร้อมที่จะออกสตาร์ทนะครับก็ในส่วนของแดนกลางเนี่ยก็มีในรายของ แมนเซลซาบิเซอร์นะครับซาเวอร์สลาเกอร์นะครับและคอลาบไลเมอร์เนี่ยนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็น3ห้องเครื่องนะฮะในทีม big name ของทางบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับส่วนแดนบนนี่กองหน้าก็มีในรายของมาโกอานาโตวิชนะฮะคนนี้ก็ถือว่าเป็นกองหน้าร่างโยงว่างั้นนะครับและมีในรายของซาซ่าคาราซิกนะครับก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งถือว่าฝากผีฝากไข้ได้นะครับในขณะที่เบลเยียมนะครับตอนนี้ต้องถือว่าขุมกำลังเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ
อืม ค่ะ
มีปัญหาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับจะไม่มีเควินเดบรอยบาดเจ็บลงไม่ได้นานแล้วล่ะนะฮะไม่ว่าจะเป็นในการเล่นให้กับทางแมนซิตี้ก็ลงไม่ได้นานแล้วนะครับ
อืม
ดิโบกูตัวนะฮะก็ลงไม่ได้เหมือนกันนะครับที่บาดเจ็บยาวตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลไปเลยรวมไปถึงเอเดนอาซาเพิ่งที่จะประกาศแขวนสตาร์ทไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามทีนะครับทางด้านของมาเซลนะครับจะรับหน้าที่เฝ้าเสาแทนกูตัวนะครับส่วนแผงกองรับเนี่ยก็จะเป็นชุดผสมนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจิโบตี้กาสตานะครับยานฟอร์จองเกนนะครับแล้วก็มีเลือดใหม่อย่างบูฟแฟสนะครับแล้วก็อาตูเตอัตนะครับแดนกลางเนี่ยจะมีในลายของอาบดูโอนาน่านะครับขึ้นมาเป็นแกนหลักนะครับนะฮะส่วนตัวรุกไม่ว่าจะเป็นลายของจานิสกาสโกเนี่ยก็เป็น คอยประคองรุ่นพี่นะครับแล้วก็ช่วยรุ่นน้องอย่างชาวเดอะครอเทเล่นะครับและมีในลายของเชลมี่ดูคูนะครับสองนักโลดที่น่าจับตามองก็จะมีในลายของกองหน้าเนี่ยโรเมลูลูกากูยังไว้ใจได้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ว่ายังไว้น่าจะโอเคนะสำหรับลูกากูอะ
อืม <chuckles>
เออนะฮะ
อืม
นะฮะผมไปดูตารางนิดหนึ่งเนี่ยเบลเยียมในตอนนี้นะฮะแข่งไป5 เท่ากับทางด้านของออสเตรีย นะครับ13 แต้มเท่ากันนะครับแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
จะมีผลต่างในเรื่องราวของประตูได้เสียเท่านั้นเองนะครับซึ่งเบลเยียมเนี่ยดีกว่าได้
ค่ะ
13 เสีย 1 นะครับในขณะที่ออสเตรียเนี่ยได้ 12 เสีย 4 นะครับผมอ่ะคืนนี้ก็ต้องดูกันนะครับว่าออสเตรียจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับดีครับ
อืม ค่ะ น่าจะสู้กันสนุกเลยเพราะว่าคะแนนเท่ากันตอนเนี้ย
ใช่นะฮะแล้วก็
นั่นน่ะสิ
เออ
เบลเยียมเนี่ยถ่ายเลือดใหม่ด้วยนะ
ค่ะ
นะเดบรอยก็ไม่มีนะอาซาก็เพิ่งแขวนสตั๊ดไป
นั่นน่ะสิ
อืม
นะ
คืนนี้ในกลุ่ม F เนี่ยเอสโตเนียกับอาเซอร์ไบจานนะครับ5 ทุ่มทำการแข่งขันนะครับส่วนออสเตรียกับเบลเยียมตี 1:45นะครับก็จะทำการแข่งขันการติดตามชมกันได้นะครับ
ก็สะดวกคู่ไหนก็ชมกันได้นะครับผ่านทางแอป
ค่ะ
ยูฟ่าทีวีนะครับดูฟรี
อ่าฮะ
อืม
ทุกคู่นะฮะอันนี้โปรโมทให้เลยก็แล้วกันเผื่อท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะชมนะ
ค่ะ อืม
นะชมฟรีนะครับทางยูฟ่าทีวีไม่ต้องไปดูลิงก์เถื่อนนะครับ <laughs>
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา
ค่ะ
นะ